ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนุยเสี่ยวป้อ Channel นะครับ คนมักถ่ายบรรยายไม่เก่ง วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมนะครับ มาดูสะพานไทยลาวอีกครับ ว่าคืบหน้าไปถึงไหนแล้วครับ อยู่ข้างหน้านี่ครับ ข้างหน้าผมนี่ครับ ไปดูกันเลยครับ นี่ครับ มาถึงแล้วครับ
แยกนอกเลย ทางกล้องจะเอาลงมา
นี่นะครับ
เก้าเก้า เสี่ยวโกโก้ห้านี่อยู่จะเฮ็ดสั้นหลาย มันยังมันที่สอง
นี่ครับมาวันนี้ เดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะครับ เทแล้วครับ
ช่องมือเจียป้ากับ ติดตามด้วยนะครับ
นี่นะครับ มาวันนี้ก็ทำงานเหมือนเดิมนะครับนี่ เคนยักษ์ครับ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับผม ข้ามฟากแล้วครับ
ความฟังไม่ใช่ความซ่า
นี่ครับ พื้นที่อันตรายครับ ระวังของตกนะครับ อันตรายแล้วนี่ครับ นี่นะครับ อันตรายนะครับนี่ นี่ครับ จะเป็นทางหลวงสองหนึ่งสองนะครับนี่ บึงกาฬหนองคายนะครับ ที่รถวิ่งอยู่นี่นะครับ
ฝั่งไทย ที่จะระเบิด
มารอบนี้ก็ เทแล้วนะครับนี่ อยู่ข้างบนนะครับ เดี๋ยวใครที่เข้ามาชมแล้วครับ กดติดตามไปเลยครับ เดี๋ยวผมจะอัปเดตความเคลื่อนไหวไปเรื่อยๆนะครับ ของการ ก่อสร้างสะพานไทยลาวแห่งที่ห้านะครับ นี่ครับวันนี้ครับ มาเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาแล้วครับนี่ครับเห็นไหมครับ นี่นะครับ ไปแล้ว นี่นะครับ ความอลังการนะครับ นี่นะครับเขาจะเทมาสุดนี้นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพมุมสูงครับ นี่ครับ เป็นสะพาน น้องใหม่ล่าสุดเลยครับ ของประเทศไทยครับ เป็นสะพานแห่งที่ห้าครับ เป็นการเชื่อมต่อระหว่างบึงกาฬบอลิคำไซครับ เชื่อม ความสัมพันธ์นะครับ เพื่อจะเป็นการเดินทางได้สะดวกสบายยิ่งขึ้นนะครับ คงอีกไม่นานเกินรอนะครับ เมื่อสะพานเสร็จแล้วก็ไปมาหาสู่กันอย่างง่ายขึ้นนะครับ สำหรับเขยไทยสะใภ้ลาว นี่ครับ ถ้าเสร็จแล้วคงสวยงามน่าดูครับ เป็นภาพจาก มุมสูงครับ อยากเห็นตอนเสร็จเร็วๆจังครับ ไปครับ ดูจาก ทางรถมานะครับ แมคโครครับ นี่ครับ จุดที่เราเคยมานะครับ จะเป็นสะพานนะครับ เดี๋ยวนี้แมคโครเอาออกแล้วครับ ฮะ อันตรายครับนี่ เหล็กเส้นตรงนั้นเลยครับ วันนี้อากาศร้อนครับ มาวันนั้นฝนตกครับวันนี้เป็นแดดนะครับ ดูจากระยะไกลครับนี่ เสียงชาวบ้านตึกกระดุ้งครับ
กระดุ้งไม่ใช่กระดุ้ง
กระดุ้งครับกระดุ้ง
แบตหมดแล้ว
ภาคกลางเขาเขาเอิ้นว่า <laughs> ยกยอครับ เขาเอิ้น
เขาจะว่ายกยอ
นะครับ
ไม่ได้ครับ
เอาไปตาแดดไปได้เลย
นี่ครับมาวันนี้ครับ
มาวันนี้ก็อยู่ไปเรื่อยนะครับ
ชาวบ้านยกยอครับ บ้านผมเอิ้นตึกกระดุ้ง มาด้านหลังก็เป็นนี้ครับ แต่ที่มานี้ดูด้านหลังนี่ก็คือมาดูกระดุ้งนะครับ ครับ
ที่ถูก ได้เลย
นี่ครับ ไม่มีปลาครับ
กูอยากได้ที่กูเรา
ปลาน้ำล้น เอาอยู่ครับเอาเลยครับเอาเลย
ได้ดูได้ เจอป่ะ
โอ้โห มีปลาครับ ไปครับกลับบ้านครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กด subscribe หน่อยครับ
ที่ปูหายเลย
สวัสดีครับ